กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้ก็มาในทุน หกพัน บาทนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมนะตามสไตล์โคตรเซียนไปกับสเต็ปเฮียโจ้ละกันนะครับมื้อนี้ก็หกสิบห้าคนเบิงเอ้ยหกสิบห้าคนเล่นนะครับผม <laughs> นะครับผมโนหนึ่งก็อยู่ไม่ทุนไม่หนาเท่าไหร่นะครับ เอาเจอหน้าเต๋าแบบนี้นะครับผมเราเล่นลักษณะเป็นเขาตัดกันไปก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเฮียใส่ไปต่ำไปก่อนละกันนะครับผม เปิดแรกต้องแหกหมานแล้วครับผมนะ เอามาดูละกันนะครับผมเปิดแรกต้องแหกหมานยังไงเรามาดูละกันนะครับว่าจะเป็นสเต็ปและสไตล์ยังไงเนาะ เอียว เอียวสอง
หนึ่ง
นะครับผมนะเริ่มต้นได้ดีครับพี่น้องกันไต่เอาคล้องกันไปนะครับผมนะ
หนึ่ง สอง
ลักษณะเขาแบบนี้นะครับผมนะจะเป็นลักษณะ เขาอ่าเป็นเขาตัดนะครับผมนะ เฮียนั่งดูมาสักพักแล้วนะครับนั่งดูตั้งแต่สูงมันไหลแล้วนะครับผมว่ามันที่มาเขาจังใดนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วมันก็เข้าล็อกนะครับผมนะตามตำราตำราไปกันทีเดียวเชียวนะครับผมเนี่ย เอานะครับผมมาเมืองแล้วกันนะครับผมไม่นี่ครับไปทางสูงแล้วกันนะครับผมนะ นะครับหน้าแดงสองไม้หน้าดำสองไม้แล้วกันนะครับเขาแบบนี้นะครับผมนะ ไล่กันไปนะครับพยายามหาจังหวะเล่นนะครับผมอย่าไป หานั่นนะครับผมมาเบิ่งแนวทางกันละกันนะครับพี่น้องเอาเปิดเปิดงามๆ เอี่ยวเอ้ยอุ้ยสี่ห้าเอี่ยวโอ้โหได้คูณสิบครับพี่น้องเอ้ยนึกว่าเสียแล้วครับพี่น้อง
หนึ่ง สี่ ห้า
อืมนะครับยังได้อยู่ครับเอ้ยมาแล้วครับผมหมื่นสี่นะครับผมนะ เอานะครับผมต่อไปนะ ต่อไปนะครับผม เขาแปลกๆนะครับแต่เฮียโจ้ยังใหญ่ว่าอยู่สูงอยู่นะ มันก็จะอาจจะพลิกแพลงกันได้นะครับอาจจะตัดไปนู่นไปนี่นะครับผมกระเบื้องเอานะครับผม ตามตำรับตำรานะครับพี่น้อง สูงนะครับพี่น้อง เปิดมางามๆน้องลาวาแนวใด เออหือ
สาม ห้า
เจี๊ยบพี่น้องเจี๊ยบพี่น้องไอ้เต็มเครื่องกระดังไปนะครับเออคือหวานเจี๊ยบ
หก
สามหมื่นสาม นี่แหละครับผมตำราโคตรเซียนนะครับผมตำราโคตรเซียนนะครับผมไปเรียนมาใหม่นะครับผมนะ เอานะครับผมมาเบิ่งแล้วกันนะครับต่อไป อันเฮียว่ามาสูงเบิ่นครับผมไม่นี่ ปาร์คนมาเจ็ดสิบห้าคนนะครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่โนสองนะครับผมติดท็อปไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับผมก็ห้องนี้ก็เล่นกันเบาๆนะครับผมนะ ไม่ต้องสิ่งแย่งสิ่งเก่งดีนะครับผมนะ <laughs> ค่อยๆเล่นกันไปตามตำราข้อเซียนนะครับพี่น้อง หก หกสี่ยี่สิบเต็มคล่องนะครับพี่น้องเลยเออคือ
สอง สี่ หก
ห้าหมื่นแปดพี่น้อง บอกแล้วครับพี่น้องนี่ครับอ่านเกมตามจังหวะตามตำราโคตรเซียนศึกษาจาก เฮียโจได้เลยครับพี่น้องบ่ต้องไปศึกษาจากใคร <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจารย์โจจะสอนเองเอาต่อไปไม้ต่อไปลงต่ำครับพี่น้องนะ ที่ราบลุ่มครับพี่น้องนะใส่กันไปนะครับผมนะจริงๆเฮียตั้งเป้าไว้สักสี่ห้าหมื่นนะครับผมนะอันนี้มันก็เกินแล้วแหละนะ แต่ก็ไปต่อนะครับผมเขามันกำลังเริ่มสวย ไม่รู้จะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับผมไปกันเรื่อยๆ ตามตำรับตำราโคตรจะเซียนกันเลยทีเดียวเชียว
หนึ่งสี่หก
แงะไปกินน้ำแป๊บเดียวกลับมาโอ้โหหกสี่เอียว <laughs> เอ๊ะมันเขามันเหมือนลักษณะ เอานะครับผมมันเขามันเหมือนกับสูงแล้วมันมาตัดสิบเอ็ดเลยนะครับเอาไม้นี่ยังไงก็ต่ำ ตัดกันไปที่ต่ำนะครับผมโอ้ปาดบักโน่หนึ่งมาจากไหนวะ โน่หนึ่งปาดหน้ามา เจ็ดแสนปาดมาจากไหนเนาะแสดงว่ามันมาเอากำไรนะเนี่ย <laughs> เปิดมางามๆน้องลาแนวใด เปิดมาหาสวง เอ
สอ้
ยหาสองเอ้ยนะครับผมนะ
ง สอง ห้า
หาหมื่นครับกลับมาแล้วครับพี่น้องกลับมาก่อน นะครับผมโอ้บักนี่เสียครับพี่น้องมันแทงสูง <laughs> เฮียเคยเจอคนที่ มีทุนเยอะนะครับผมเกือบสิบล้านก็มีนะครับผมคนที่เขาเล่นแบบว่าเล่นจริงจังก็มีนะ แบบว่าคนด้วยว่าเขามานั่งอ่านเขาแล้วก็แทงจริงจังก็มีนะครับผมนะ แสดงว่ายังไม่เคยเห็นกันนะครับผมนะ มาเบิ่งนะครับผมเซียนไปเล่นสูงครับ รอบนี้แม่งแทงสูงหนักเลยครับแต่เราจะสวนต่ำนะครับพี่น้องนะ <laughs> เดี๋ยวมาวัดเลยนะครับผมเซียนกับเฮียโจ้เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมนะ มาเบิ่งแล้วกันนะครับผมไม้หนักแทงสูงไปแล้วครับพี่น้อง เปียเป็นจังได
หนึ่ง
โอ้โหแต่มันอีหมวยคุ้มนะไม้นี้เขาแทงหนักนะ
สาม สาม
แทงสูงโอ้ย เอาละพี่น้องหกหมื่นเก้า เลิกเท่านี้ไหม เอาไปอีกสักไม้ละกันนะครับตัดสูงไปก่อนนะครับผมดูซิว่าเซียนมันจะเล่นอะไรดูเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับผมมันเซียนมันสิเล่นยัง เบิ่งดูแต่เราจะไปสูงแน่นอนนะครับผมไม่นี่ มาดูกันนะครับผมนะว่าเซียนมันจะแทงที่ไหน แต่ไม่ขึ้นว่ะ เซียนน่าจะไปสูงเหมือนกันหรือว่ามันนั่งดูกับเขาอ๋อมันแสดงว่ามันดูเขาครับพี่น้อง เฮ้ยเฮียนี่ดูเขาเปลี่ยนนะเนี่ยนะครับตองหกครับ
หก หก หก
<laughs> โอ้ย โอเคครับพี่น้องทำนี่แล้วกันเนาะเจ็ดหมื่นเอ็ดนะครับผมปาดปล่อยมันลดนะครับบอกขึ้นดอกโน่นหนึ่งนะครับผมนะทุนหนาเกิน โอเคเท่านี้แล้วกันนะครับผม